คนนี่ต้องมีลงคนนี้คนนี้คนใดของบ้านเศรษฐีเด้อ
อืม
นี่เขาเป็นเศรษฐีแล้วได้ป่ะ
แล้ว แต่บ่เห็นของเยี่ยมเด้อ
บ่เห็นวงเยี่ยม วงเยี่ยมใหญ่ได้เนี่ย
เอาละ ย่างให้ถึงจังหวะเด้ อย่างขึ้นมาทางด้านข้างได้อยู่ไหม
โอ้ เหรียญ
เอาคือนั่งจังซี่
ตั้งใจอยู่ในรถ
เอาละ
เบิ่งขน่อยไป
นิมนต์กันเลย แม่ขึ้นมา
โอ้ โหเป็นตาอยากไปแท้
อยู่ข้างนั่นแหละโยมแม่ เราแนมไปเราจะเห็นแม่น้ำอันนั้นเป็นแม่น้ำอจิรวดีเดี๋ยวแม่น้ำ อจิรวดี นั่งในท่าที่ตัวเองสะดวกสบายเด้อโยมแม่เด้อ ถ้าบ่สะดวกนั่งก็ยืนก่อนก็ได้เพื่อให้ร่างกายเอ็นได้ยืดห่าง อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่เป็นผู้สร้างวัดพระเชตวันด้วยทรัพย์สมบัติ54โกฏ เล่านี่เป็นเศรษฐี ที่ใจบุญจนว่าถึงย่องย่องเป็นอุบาสกผู้เลิศในการให้ทานจนว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตอนาถาบิณฑิกเศรษฐีให้ทานไปเรื่อยๆโยมแม่จนว่า ตนเองนี่ทรัพย์สมบัติหมดโยมแม่ ยังเหลือแต่น้ำต้มผักพุ่นใด ที่ว่าเป็นของที่ตัวเองรับประทานในแต่ละมื้อจนขนาดว่าเทวดาที่ประจำอยู่ประตูนะ ประตูบ้านของเราเทวดาที่มาอาศัย มื้อนึงละเข้ามานิมิตความฝันว่าท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐีเอ้ย เจ้าน่ะเศร้าสาไปให้ท่านกับสมณโคดมนี่เทวดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีได้โยมแม่สันจตุมหาราชเทวดานะบ่แม่นว่าจะหลุดพ้นเด้สภาวะกิเลสยังมีความโกรธความอยากให้ยังมีหมด บอกให้อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่เศร้าให้ท่านซะเจ้าให้ท่านไปเนี่ยเจ้ายิ่งทุกข์เลยนี่อันนี้ อนาถาบิณฑิกเศรษฐีก็เลยถามว่าท่านเป็นไผ เพิ่นก็เลยตอบว่าข้อยนี่เป็นเทวดานี่อยู่ในประตูบ้านของเจ้านี่ถ้าเทวดาแบบนี้นะจงย้ายไปอยู่ที่อื่นว่าซั่นคำเว้าของอนาถานี่ศักดิ์สิทธิ์เด้เราเป็นเจ้าที่เทวดามาอาศัยเด้ อยู่บ่ได้แล้วบัดนี้นะเทวดานะโอ้ยล่อนเล่ไปแหละขนาดนั้นเด้ จนต่อมาว่าเทวดานั่นนี่ไปปรึกษาบ่มีที่อยู่แล้วบัดนี้ ไปปรึกษาเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่กว่าเทวดาจึงว่าโอ้ยเจ้าไปเฮ็ดแบบนั้นนั่นน่ะท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐี ท่านเป็นผู้เลื่อมใสในพุทธองค์ เอาจังซี่ว่าซั่นเด้มีวิธีช่วยอยู่ ให้เจ้านี่ไปบอกให้เล่าว่า พ่อของอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่ฝังทรัพย์ไว้อยู่ แต่ฟังแม่น้ำอจิรวดี80โกฏว่าซั่นเด้ ไปบอกสาธาวว่าบ่บอกในทรัพย์นั่นนี่มันสิไหลลงไปเจิญแต่ฟังลงไปในแม่น้ำ โอ้เพิ่นฮู้ทางแล้วอันนี้เทวดา ก็เลยกลับมาบอกนิมิตเข้าไปมาขอโทษอนาถาบิณฑิกเศรษฐีแล้วก็บอกว่าพ่อของเพิ่นเนี่ยได้ไปฝังทรัพย์สมบัติไว้หั่นนะ พ่อที่นะ หลังจากนั้นเนี่ยอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่จึงไปเบิ่ง แล้วเห็นทรัพย์สมบัติได้โยมแม่80โกนนะป้าโธเท่าใด500เหลี่ยมเกณฑ์ว่าทองคำวันนี้ ผลกลับมาฐานี่เป็นบ่อนไว้ค่ำของเราก็คือสิบ่พอละโบกอันนี้นี่ กลับมารวยยิ่งให้ท่านเพิ่มเติมอันนั้นคือ ความเป็นอุบาสกผู้เลิศในการให้ท่านเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินทางมาก็จะปรารถนาถึงเฮาปรารถนาสิ่งที่ดีแหละโยมแม่นึกถึงถ้าว่าการที่ว่าเฮายังได้ลงมาเป็นมนุษย์ก็ยังมีความขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจให้ทรัพย์อปัญญาก็ อย่าให้มีแก่เฮาท่านทั้งหลายให้มันรวยคือกันกับท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนั่นเด้อโยมแม่ เอาต่อไปเฮากล่าวคำบูชาสถานที่เนาะ ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อสามสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเตภะคะวา
วันทามิพันเตภะคะวา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ได้มาถึงแล้ว
ได้มาถึงแล้ว
บ้านของ
บ้านของ
อนาถา
อนาถา
บิณฑิกเศรษฐี
บิณฑิกเศรษฐี
เศรษฐีผู้ใจบุญ
เศรษฐีผู้ใจบุญ
ผู้สร้างวัดพระเชตวัน
ผู้สร้างวัดพระเชตวัน
ถวายแด่พระพุทธองค์
ถวายแด่พระพุทธองค์
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ขอให้พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอให้พวกข้าน้อยทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความเจริญ
จงมีแต่ความเจริญ
สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
ความยากจนเข็ญใจ
ความยากจนเข็ญใจ
ให้ทรัพย์อับปัญญา
ให้ทรัพย์อับปัญญา
จงอย่าได้มี
จงอย่าได้มี
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ทุกท่านทุกคนเทอญ
ทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาปรารถนาเด้อโยมแม่เด้อ เฮ็ดหยังทำหยังการทำงาน